เฮ้ย ตอนนี้คือไม่ได้ยินเสียงเกมแล้วทุกคน แย่ละ มา นั้นเราทำ challenge เลยว่า ถ้าเราไม่ได้ยินเสียงเกมแล้ว เราจะจัดการ Survivor ได้กี่คน นะ เป็นภารกิจเลย เฮ้ยแกมันท้าทายเกินไป เฮ้ยตอนนี้คือแบบ เราไม่มีอะไรที่ วินี่ไงมีคน โอเค โอเค ปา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  นางไปไหนละ โอ้ยยากยากยาก challenge นี้ ตายละ เออ นี่ อุ้ย ปาปาปา นางอยู่ไหน นางอยู่ไหน นางคนนี้อยู่ไหน ปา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  โยนมีดกระจาย เฮ้ย สนุก เฮ้ย challenge นี้สนุก เดี๋ยวเดี๋ยว เอาใหม่ใหม่
Don't worry.
แล้วเราก็ต้องเปิดอันนี้ เพื่อเก็บมีดเรา ชึบ สี่สิบสี่อัน เฮ้ย เขาปั่นไฟกันเร็วมาก ยังไงดี เขาปั่นไฟไวมากอะ ตายละ เฮ้ย เฮ้ย นี่เรื่องจริงเหรอ เขาปั่นกันยับเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีคนวิ่งในนี้คนนึง เอ๊ะหรือเราจัดคนนี้ก่อน ไอ้ยีเลย แล้วเราก็ล่าใหม่ เฮ้ยนั่งไปไหนแล้ววะ นี่ไอ้ เฮ้ยแกมันยากนะเว้ย เอา เดี๋ยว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  เจคนนี้เอาอีกเหรอ อุ้ยนางไม่มองกลับหลังอะไรเลยเหรอ อ่ะได้ได้ได้ นี่ เฮ้ย หรือเราต้องซ้ำแล้ววะ เขาก็ปั่นไม่หยุดเลยอ่ะอุ้ยมีแทงหลัง
이런 씨.
อุ้ยนางมีแทงหลัง โอเคโอเคเราเห็นออร่า นี่ แล้วก็ อุ้ย อันนี้แรงมาก เฮ้ยอันนี้แรงมาก อันนี้แรงมาก แล้วก็ตี โอเค ตอนนี้เครื่อง ปั่นไป เฮ้ยเขาปั่นกันสนั่นเลยอ่ะทำไงดี พวกนางอยู่ไหนแล้ววะ อุ้ย แย่มากอันนี้แย่มาก เฮ้ยเขารู้ไหมเนี่ยเราไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะตอนเนี้ย เฮ้ย นี่ เฮ้ยแกมันไม่ง่ายนะ ใครว่าง่าย ไม่มีใครว่าง่ายทั้งนั้นแหละ เฮ้ยแกมันเกินไปปะ เรายัง เฮ้ยแกอันนี้ยากมาก challenge นี้ยากมาก คือเราไม่รู้อะไรเลย เดี๋ยวเราลงทางนี้แล้วกัน ชึบ อุ้ยเครื่องอยู่ฝั่งนู้นหรอ นี่เจ๊คนนี้เราต้องเจอเขาเลย เราน่าจะต้องตีธรรมดาแล้วล่ะ ชึบ ไหนมีใครมาช่วยปะ
Anything, but yeah, I'm, I'm just not saying anything.
น่าจะไม่ปะ <coughs> อุ้ยประตูอยู่ตรงนี้เลย จะมีใครมาไหม จะมีใครมาไหม หรือพวกนางอยู่ประตูหมดละ อุ้ยเขาไปช่วยแล้ว แย่ละพวกนั้นอยู่ฝั่งนั้นหมดเลย อุ้ยนั่นไงเจอ มีคนนึงมีคนนึง โอเคโอเค เดาไว้เหรอ เดาไว้เฮ้ย ไอ เฮ้ยเราจะทำได้ไหม ทำได้ไหม ทำได้ไหมทำได้ไหม ทำได้ไหม เฮ้ย โอ้โห โอ้โห เฮ้ยแรงมาก โอ้โห โอ้โห โดโบลี่เลย เฮ้ยแกหูฟังไม่มีเสียงนะ <laughs> อ่ะออกไปเถอะ อ๋อเรามี เฮ้ยนี่คือการเล่นครั้งแรกของเรานะตัวเนี้ยปะ จบ